สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะอ่าเช่นเคยนะคะ พี่น้องจ๋าวันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมของวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแบ่งปันนะคะ อ่าก่อนไปรับชมเนาะเราก็จะมาดูผลอ่าผลออกของวันที่สี่กันก่อนนะคะ นอยเฉพาะกิจออกเจ็ดบนนะคะเจ็ดเก้าหกนะคะอ่าเก้าหกน้องหวึงก็ว่ามีเด้อพี่น้องจ๋าก็หลุดไปนะคะ อ่าส่วนตารางกำลังวันก็มีแค่เก้าเนาะ ล่างออกสองแปดอ่าเด่นแปดมานะคะ พี่น้องจ๋าเด่นแปดมาสองแปดน้องหวึงชอบ แปดสองนะคะ ตัวที่น้องหวึงเน้นนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าตัวกลับนะคะ นอยพิเศษนะคะออกศูนย์สามหนึ่ง สามตารางกำลังวันมานะคะ พี่น้องจ๋าแต่ว่าสามหนึ่งน้องหวึงไม่มีนะคะ ส่วนล่างออกแปดศูนย์ อ่าแปดศูนย์มาตรงๆนะคะ เข้าชุดกันนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนปกติออกแปดห้าห้าพี่น้องเด่นห้าก็มานะคะ แต่ว่าน้องบึงไม่เอาห้าห้าไปเอาหกหกดูห้าหก ตารางกำลังวันก็มานะคะห้า เสียดายแท้เนาะบาดนี้เนาะพี่น้องจ๋าหลุดไปนะคะ ส่วนล่างนะคะออกสามเก้านะคะ พี่น้องจ๋าสามเก้าก็หลุดไปนะคะ ตารางกำลังวันมานะคะสามเก้า ส่วน วี ไอ พี สี่เก้าสอง เก้าสองก็หลุดนะคะ พี่น้องจ๋าส่วนล่างแปดหนึ่งเนาะแปดหนึ่งเข้าตรงๆนะคะ เข้าตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋าวันนี้แปดมาเยอะเลย อ่าเข้าสามนอยเนาะพี่น้องจ๋าน่าจะแตกสี่นอยให้หน่อยเนาะห้าห้าไม่ได้เอา อ่าเฉพาะกิจเนาะ เข้าแปดสองนะคะ เข้าตัวกลับนะคะ พี่น้องจ๋าส่วนพิเศษล่างเข้าแปดศูนย์ตรงๆนะคะ แล้วก็ วี ไอ พี เข้าแปดหนึ่งตรงๆนะคะ เข้าสามคู่เนาะวันนี้ก็ยินดีกับท่านที่ตามสูตรมัดรวมด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า อ่าใครโชคดีก็คอมเมนต์พูดคุยบอกน้องหวึงด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าจะได้มีกำลังใจ ทำแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆเนาะ อย่างน้อยก็รู้ว่าเออยังมีคนถูกกับเราเนาะพี่น้องจ๋ามีกำลังใจนะคะ อ่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเรามาดูของวันที่ห้ากันเลยนะคะ อ่าวันที่ห้า วันที่ห้ากันยายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เอาใบเก่าออกก่อน อ้าวเตรียมไว้แล้วก็เอาใบใหม่ขึ้นมาพี่น้องเอ้ย อ่าฮานอย สูตรมัดรวมนะคะ เด่นวิ่งรูด อ่า ก่อนไปรับชมนะคะ พี่น้องจ๋าเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ เพราะว่าน้องหวึงก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะ พี่น้องจ๋าคำนวณไปตามสูตร แล้วก็อยากนำมาแบ่งปัน เผื่อมีตัวที่ชื่นชอบนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า ถ้าชอบก็ตาม ถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ อ่า สำหรับของวันที่ห้านะคะ พี่น้องจ๋ามาดูกันนะคะ ตารางกำลังวันก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า ตารางกำลังวันก็จะมีสามนะคะ มีแปด ห้า หนึ่งนะคะ ส่วนเด่นวิ่งรูดนะคะ พี่น้องจ๋าก็จะเป็นศูนย์กับหนึ่งนะคะ ศูนย์กับหนึ่ง อ่า ศูนย์ก็จะมี ศูนย์สามเด้อค่ะ ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด แล้วก็ศูนย์หนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋าอย่าลืมยกลงมาด้วยนะคะ อ่า สำหรับหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งแปดนะคะ อ่า ส่วนพี่ๆที่ไม่ชอบที่น้องหวึงจับคู่ให้นะคะ ก็สามารถจับในตารางกำลังวันได้นะคะ พี่น้องจ๋า อ่า ห้าห้าจะมาอีกไหมวันนี้ ห้าห้า แปดสอง ห้าเจ็ด สองเจ็ด นะคะ อ่ะ มาดูตัวที่น้องหวึงชอบกันนะคะ พี่น้องจ๋าว่าจะตรงกับพี่ๆ เอฟ ซี ชอบหรือเปล่าเนาะ เผื่อมีตัวที่ชื่นชอบเหมือนกันนะคะ อ่า ศูนย์หนึ่ง นี่ก็คืออีกคู่หนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า เท่ากับจะมี ศูนย์หนึ่ง เนาะ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด นะคะ อ่า ส่วนศูนย์ที่ชอบนะคะ พี่น้องจ๋าก็คือ ศูนย์เจ็ด นะคะ อ่า ศูนย์หนึ่ง ก็ชอบนะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็หนึ่งนะคะ หนึ่งที่ชอบก็คือ หนึ่งสี่ ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันชอบ ห้าเจ็ด นะคะ อ่า เสร็จแล้วสำหรับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมงวดประจำวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ใครชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ พี่น้องจ๋าเพื่อเป็นแนวทางเนาะ เผื่อ เผื่อเป็นตัวเลือกให้อีกทางหนึ่งนะคะ อ่า ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ พี่น้องจ๋าไม่ว่ากันนะคะ อ่า ฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ เด่นที่ศูนย์กับหนึ่งเนาะ อ่า อย่าลืมยก ศูนย์หนึ่ง ลงมาด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ ชอบตัวไหนแล้วก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่น้องจ๋าไปกลับด้วยเด้อค่ะเด้อ อ่า ก่อนออกไปน้องหวึงก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะเด้อ จะได้มีกำลังใจทำแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะคะ สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี นะคะ รวยๆเฮงๆนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ พี่น้องจ๋าเต็มกระเป๋าล้นกระเป๋าเลยเนาะ สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี นะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อ่า อย่าเจ็บอย่าไข้นะคะ พี่น้องจ๋าแข็งแรงนะคะ คลิปนี้น้องหวึงก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ